สนับสนุน
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นนะครับคุยกันอีกครั้งหนึ่งกับอาจารย์ปณิธานวัฒนยากรนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็อาจารย์เอกชัยไชยนุวัตินะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ
อ่ะเมื่อวานนี้คุยกันเรื่องเลื่อนไม่เลื่อนเลือกตั้งอันนั้นก็ว่ากันไปเลยนะครับมุมหนึ่งมองว่าเดินหน้าไปเป็นกับดักความรุนแรงความวุ่นวายและการเลือกตั้งก็ไม่ชอบธรรม
ครับ
ที่สุดเลื่อนเพื่อเปิดพื้นที่ของการหายใจอาจจะได้คุยกันอะไรยังไง
ในในทางการเมืองนะครับในทางกฎหมายนี่เข้าใจว่ากกตก็แนะนำว่าเลื่อนได้อันนี้ผมก็ต้องฟังดูเหมือนกันครับ
อ่ะ อาจารย์เอกชัยยืนยันว่าเดินหน้าเลือกตั้งเพราะเป็นอำนาจของประชาชนนายกรัฐมนตรียุบสภาแปลว่าคืนอำนาจครับกลับมาเป็นของประชาชนแล้ว
ครับผม
ถ้าเลื่อนแปลว่าไปเลื่อนสิทธิ์และถ้ายิ่งไม่เร่งเลือกตั้งก็เท่ากับว่าไปขโมยสิทธิของประชาชน
ครับ
นะฮะให้คำนึงถึง เสียงพรรคการเมืองส่วนใหญ่ที่เขามาลงเลือกตั้งมากกว่าที่จะนึกถึงเสียงส่วนน้อย
ครับ
ถ้ามองในมุมนี้ถ้าผมสรุปผิดว่ากันเลยนะฮะ วันนี้จะคุยกันต่อจะไปอีกขั้นหนึ่ง
ครับ
ครับ
ชัตดาวน์ที่เกิดขึ้นจนถึงขณะนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
อาจารย์ปณิธานเคยมาคุยกับผมว่าไม่เคยเห็นคนมากถึงขนาดนี้
ครับ
แล้วถามต่อไปว่ามันจะถึงขั้นปฏิวัติประชาชนมีคุณสุเทพเป็นรัฐาธิปัตย์ มีสภาประชาชน มีรัฐบาลจากคนกลางซึ่งคุณสุเทพกับกปปสคิดว่าเป็นคนดี มันเดินไปถึงจุดนั้นได้ไหม
เอ่อผมคิดว่ามันกำลังเดินอยู่นะครับแต่ว่าทางรัฐศาสตร์เนี่ยไม่ไม่เคยเห็นจุดนั้นในในหลายประเทศในเกือบทุกประเทศมันมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นทั้งหมด
อืม อืม ครับ อืม
นะครับแต่ถ้าคุณสรยุทธไปฟังบนเวทีอาจจะ
อืม
อินหรือว่าอาจจะอาจจะคล้อยตาม
อืม
ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันก็มีกติกา
อืม ครับ
นะครับและที่สำคัญเข้าใจว่า คือข้อแรกก็คือว่า หลายคนที่เคยชุมนุมในช่วง สิบสี่ ตุลา หกตุลา
อืม
พฤษภานะครับก็ยังบอกเราเลยว่าไม่เคยเห็นพลังมากขนาดนี้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นพลังตรงนี้มันเป็นพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็พลังตรงนี้มันเขาเขาก็ประกาศชัดเจนว่าเขาต้องการกติกาที่ดีขึ้นเป็นประชาธิปไตย
อืมอืม อืม ครับ
นะครับแล้วก็ ไปสู่การเลือกตั้งเหมือนกันเพียงแต่ว่าจะช้าจะเร็วเขาต้องการรัฐบาลจริงๆคล้ายๆกันนะฮะหลายๆฝ่ายเนี่ย
อืม อืม
ต้องการรัฐบาลที่ มีความชอบธรรมสูงขึ้น
อืม
แล้วก็มีความเป็นธรรมในสังคมมากขึ้นนะครับในทางการเมืองความเป็นธรรมแบบนึงความชอบธรรมแบบนึงในทางสังคมเศรษฐกิจก็อีกแบบนึงดูเหมือนกับว่าประเด็นเหล่านี้เนี่ยมันเป็นประเด็นที่คนชอบคนคนพอใจแล้วก็ทำให้เขาได้รับการยอมรับมากขึ้นนะครับ
ครับ อืม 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 ครับ ซึ่งอาจารย์ประเมินว่าจะเดินไปถึงจุดนั้นได้ไหม
มันกำลังเดินอยู่นะครับแล้วก็ขณะนี้เนี่ยมันมันมันได้สามารถที่จะระงับยับยั้งเรื่องที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นอย่างเช่นเรื่องของการนิรโทษกรรมที่ที่ไม่เป็นระบบมากนักนะครับ
อืม อืม อ่ะอันนั้นชัดเจน
ชัดเจนแล้วก็ขณะนี้เนี่ยมันมีการยุบสภาอันนี้ก็ชัดเจน
อืม
นะครับว่ามันนำไปสู่การยุบสภา
ครับ
จังหวะอีกจังหวะหนึ่งก็คือถ้าหากว่ามีการเลื่อนการเลือกตั้งได้นะครับมันก็จะเปิดพื้นที่
อืมอืม อืม
ให้เขามีการเจรจากันใหม่คือการมันต้องจบด้วยการเจรจาถูกไหมฮะและเจรจาเพื่อที่จะสร้างระบบใหม่ให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็นำไปสู่การเลือกตั้งจะช้าจะเร็วก็เป็นอีกเรื่องที่เขาต้องตัดสินใจนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็หมายความว่าอะไรฮะหมายความประวัติศาสตร์มันได้เกิดขึ้นแล้ว
อืม ครับ อืม อ่า อืม อืม
พลังประชาชนสามารถชี้ทิศทางใหม่ๆทั้งยุบสภานะครับทั้งออกกฎเกณฑ์กติกาใหม่ๆนะครับแล้วทั้งปรับปรุงการเลือกตั้งหรือว่าขยับการเลือกตั้งไปข้างหน้าได้จะเป็นครั้งแรกเพราะนั้นหลายคนก็ตกใจ
อืม อืม
หลายคนก็ไม่เข้าใจหลายคนก็ไม่เอาเลยไม่ชอบเพราะว่าคิดว่ารูปแบบเดิมๆคือไม่ต้องภาษาอังกฤษเขาเรียกไม่ต้อง
อืม
change ไม่ต้องเปลี่ยนเอาแบบเดิมคุ้นเคยกว่าแต่ในขณะเดียวกันเราจะอยู่แบบนี้ได้ยังไงถ้าเกิดว่าวิกฤตมันเกิดขึ้นทุกสองสามปีครั้ง
อืมอืม อืม อืม
โดยถัวเฉลี่ยแล้วเราเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีทุกสามปี
อืม
นะครับแล้วก็เปลี่ยนในวิธีการที่ไม่ค่อยเป็นประชาธิปไตยด้วยซ้ำ
ครับการเมืองกำลังเชนอย่างที่ว่า
ครับ
อาจารย์เอกชัย
คืออันนี้ต้องพูดด้วยความสัตย์จริงในฐานะนักวิชาการ
อืม
ผมเห็นด้วยกับอาจารย์ปณิธานเต็มที่ในหนึ่งประเด็น
อืม
คือประเด็นเรื่องพรบนิรโทษกรรมสอดไส้
อ่า
อันนี้เป็นความรับผิดชอบทางการเมือง
ครับ
เหตุที่พูดพูดกันอย่างตรงๆนะฮะอย่างเป็นกลาง
อืม
เหตุที่ผู้ชุมนุมเขาออกมาเนี่ย
อืม
ก็เป็นเพราะเรื่องพรบนิรโทษกรรมสอดไส้
ครับ
ที่เขาเห็นว่าทำผิดกฎหมายซึ่ง
คือจุดติดนั่นแหละ
ถูกต้องถูกต้องอันนี้ผมยอมรับและผมเห็นด้วย
อ่า ครับ
นะครับแล้วก็เป็น ผมไม่เถียงเลยอาจารย์เป็นปรากฏการณ์เป็นการเรียกว่าปฏิรูปการเมืองอาจารย์จะเรียกอะไรผมยินดีอันนี้ผมไม่เถียงผมยอมรับ
อืม อ่า อ่า
นะครับคราวนี้มาถามต่อว่า ประชาชนตรงนี้
อืม
ปัจจุบันนี้คือผมไม่โทษประชาชน
อืม
ผมถามว่าปัจจุบันนี้คุณสุเทพเรียกร้องอะไร
อืม
คุณสุเทพเรียกร้องระบอบอะไร
อืม
คุณสุเทพเรียกร้องระบอบประชาธิปไตยไหม
อืม
คุณสุเทพตั้งสภาประชาชนมาจากไหน
อืม
keyword อยู่ตรงนี้อยู่ที่ประชาชน
อืม
คราวนี้ถ้าอาจารย์บอกผมก็มีประชาชนผมก็มีประชาชนคุณก็มีประชาชน
อืม
แล้วเราจะวัดยังไง
อืม
แล้ววิธีที่มันวัดที่ดีที่ง่ายที่สุด
ครับ
มันก็คือการเลือกตั้งทั่วไป
อืม
ให้ทุกคนมีสิทธิ์หนึ่งสิ่งหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากัน
อืม
ผมไม่เถียงหรอกว่าไอ้วิธีนี้มันวัดยากหรือมันอะไร
อืม
ซึ่ง สุดท้ายเนี่ยมันดีตรงที่พอเดินเข้าไปคูหาเนี่ยทุกคนมันได้วัดด้วยตัวเอง
อืม
เราอย่าไปคิดแทนประชาชนอย่างที่ผมบอกสสสหรัฐกุลศรีเจาะเข้าไปสุพรรณบุรีได้
อืม อืม
ผมก็ไม่เคยไปคิดแทน
อืม
ไม่แน่อาจจะมีพรรคเล็กพรรคน้อยพรรคนโยบายขายตรงเบอร์สิบเจ็ดเนี่ยที่ไปวันนี้เขาก็อาจจะมีสิทธิ์ก็ได้
อืม อืม
นะครับแต่สุดท้ายเนี่ย ความรุนแรงมันมีครับอาจารย์
อืม
อาจารย์ก็เพิ่งผ่านความรุนแรงผมก็เพิ่งผ่านความรุนแรงมา
อืม
แต่ไอ้กระบวนการเลือกตั้งตรงนี้มันเป็นความรุนแรงที่น้อยที่สุดอาจารย์มีวิธีอื่นไหมครับ ตามกติกาที่เขาเขียนมาเนี่ยกติกานี้ก็คือรัฐธรรมนูญ
อืม อืม
นะครับผมก็ยืนยันว่าผมเนี่ยไม่ได้ฉลาดผมหาแล้วหายังไงก็หาไม่เจอ
อ่าเรื่องกฎหมายนั้นยกกันยกกันเอาไว้เนี่ยนะแต่ว่าทางนี้กำลังบอกว่ายังไงมันก็ต้องไปตัดสินกันที่จะเป็นอาจารย์ปณิธานบอกว่ามันมีคนรวมกันขนาดนี้กำลังเกิดการเปลี่ยนแปลง
โอเค
ครับ
แต่อาจารย์เอกชัย
อันนี้ไม่เถียงเลยอันนี้ไม่เถียงอันนี้ยอมรับมีคนมีคนจำนวนมากไหมใช่และและและผมไม่เคยดูถูกประชาชนที่ออกมาเลยสักครั้งเดียวนะครับ
อ่า อ่า
สิ่งจุดยืนของผมคือข้อเรียกร้องของกปปสเนี่ย
อ่า
ชอบธรรมแต่วิธีการนั้นผิด
อืม อืมเพราะฉะนั้นจะให้ต้องให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสิน
คุณ
ก็จากการเลือกตั้ง
คุณเรียกร้องให้ประชาชนนอนอยู่บ้านเฉยๆก็ได้คุณไปเรียกร้องพรรคการเมืองก็ได้แต่คุณไม่สามารถไปคุกคามสื่อคุณไม่สามารถไปปิดศูนย์ราชการ
อืม อืม
คุณไม่สามารถไปทำอะไรต่างๆที่ไปบีบคั้นและปิดกั้นสิทธิ์ของคนอื่น
ครับ
อาจารย์ปณิธานฮะ
ไม่ได้
ถูกครับผมเห็นด้วยไม่ควรจะไปทุบรถนายกรัฐมนตรีไม่ควรจะไปเทเลือด
อืม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
นะครับไม่ควรจะไปเผานะครับหรือยุยงให้เผานะครับก็ไปว่ากันในคดี
อ่า อ่า อันนั้นคือห้าสาม
ครับก็ว่ากันในศาลผมคิดว่าผมเคารพ
อ่า
ถูกต้อง
อ่า
ใครทำผิดกฎหมายไปว่ากันที่ศาลนะครับอันนั้นก็
อืมอืม
แต่อย่าไปล้อมศาล
อืม
อย่าไปยิงระเบิดใส่ศาล
ครับ
นะครับหรือว่าอย่าไปขู่ลูกศาล
อืม อืม
พ่อศาลแม่ศาล
อืม อ่า
นะครับภรรยาศาลอย่างนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ก็ว่ากันไปแต่ว่า
อืม ฮะ ปรากฏการณ์ที่เคยเกิดขึ้น
กำลังเกิดขึ้นอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็แยกกันไปผมผม
ใช่ใช่
อ่า
ไม่เถียงเรื่องความรุนแรงเนี่ยไม่มีใครชอบผมเกิดในพื้นที่ความรุนแรงไม่ต้องถามเลย
อืม
ผมไม่ชอบพรรคพวกเพื่อนฝูงญาติพี่น้องตายไปหลายคนนะครับแต่ว่า
อืม
ประเด็นที่อาจารย์ถามดีว่าวัดยังไง
อ่า
ขณะนี้สถานการณ์มันวิกฤตไหมหนึ่งคือมันวิกฤตในทางการเมืองมันวิกฤตวัดวัดยังไงวัดโดยตัวผู้เล่น
อืม ฮะ อืม
ผู้เล่นมีใครบ้างมีรัฐบาลมีอำนาจใช่ไหมครับ
อืม
มีฝ่ายความมั่นคง ตัวเล่นนะครับ
ครับ
ฝ่ายกปปส
อืม
ฝ่ายพลังมวลชนหลากหลายสีแล้วก็ฝ่ายคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาต้องวัดพวกนี้ก่อนแล้วก็วัดประชาชนที่อยู่ที่บ้านด้วยแต่ผู้เล่นจริงๆตอนนี้บนถนนเนี่ยต้องรีบแก้ปัญหาตรงนี้ก่อน
อืม อืม อืม
นะครับก่อนที่จะไปหาผู้เล่นอันนี้ทางรัฐศาสตร์เขาคิดอย่างนั้น
ครับ
อาจารย์อาจจะเรียนทางกฎหมายนะครับ
นิติศาสตร์อ่า
นิติศาสตร์ทางรัฐศาสตร์เนี่ยเขาวัดผู้เล่น players เขาเรียกนะครับต้องแก้ปัญหาคนที่มาชุมนุมก่อน
อืม
นะครับไม่ใช่บอกเขาว่าไปเอาคนที่บ้านมานะครับหรือว่าไปเลือกตั้งไอ้เลือกตั้งก็ต้องทำ
อืม อืม
เด็กปากใต้ชัดเจนอาจารย์เขาบอกเขาไปเลือกตั้งแต่ว่าไม่แก้ปัญหาให้เขา
อืม อืม
นะครับเขาไป
อืม
คะแนนสูงด้วยแล้วเขากลายเป็นคนที่มีอำนาจรัฐด้วยซ้ำไปแต่เขาเองเนี่ยไม่ร่วมมือกับรัฐ
อ่า ครับ อืม
นะครับเขามาเป็นที่เราเรียกกันว่า democratic warlord
อืม
คือเลือกตั้งก็เลือกเป็นอบตอบจแต่ว่าโดนจับไปเยอะเพราะว่ามีความคิดแบ่งแยกดินแดน
อืม อาจารย์ปณิธานกำลังบอกว่ายังไงก็แล้วแต่ในทางรัฐศาสตร์ต้องแก้ปัญหาใหญ่ตอนนี้
ที่ผู้เล่นที่ผู้เล่น
ก็คือกำลังวิกฤตกันอยู่
ใช่ครับ
มีมวลชนออกมามากถึงขนาดนี้ซึ่งไม่เคยเกิดปรากฏมาก่อนอาจารย์เอกชัยฮะ
ใช่ครับ ครับ
มันต้องแก้มวลชนตรงนี้ชัตดาวน์ไม่อย่างนั้นมัน
แก้ไป
เดินหน้าไปตามปกติมันก็แก้ปัญหาตรงนี้อ่า
แล้วมันมีวิธีแก้ด้วยมันมีวิธีแก้ด้วย
อ่าเดี๋ยวอาจารย์ตรงนี้ก่อน
คือคือผมคิดว่าอันนี้พูดในฐานะ นักวิชาการไม่ได้พูดให้รัฐบาลนะครับ
อ่า ครับ
ชีวิตนี้ก็ไม่เคยรับเงินรัฐบาลมาออกรายการก็ได้แต่ค่าออกรายการเนี่ย
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ แฟนเมื่อเมื่อวันก่อนบอกว่าให้ผมพูดตอนนี้เลยว่าผมไม่ได้รับเงินนะครับกับพรรคการเมืองเพราะผมเป็นข้าราชการเดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิดว่าอาจารย์พูดอย่างนั้นแต่ว่า
อ่า อ่า
โอ้ไม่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 
อันนี้อันนี้เพื่อแฟนผมผมเข้าใจว่าอาจารย์ไม่ได้ตั้งใจอย่างนั้นเราเราเข้าใจกันดีว่าเรา
อ่าอ่าไม่เป็นไร พูดกันแฟร์ๆอย่างนี้มัน
เราไม่ได้ทำงานรัฐบาล
อ่าอ่าใช่ฮะ
คือคือขออนุญาตถ้าเข้าใจผิดนะขออนุญาตคืออย่างนี้ฮะผมคิดว่า
ครับ
ปัญหาที่ประชาชนออกมาเนี่ยใช่นะครับมีปัญหาจริงไหมจริง
อ่า อ่า
แต่ว่าวิธีการที่จะไปแก้เนี่ยนะครับสมมุติว่าถ้ามีการสั่งมาตรการใดๆแล้วเกิดมี ความสูญเสียในชีวิตเนี่ยคือลูกใครใครก็รัก
อ่า ครับ
นะครับตรงนั้นเราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีก
อ่า ครับ
ใช่ไหมครับ
อ่า
เอ่อจะรถติดจะ
อืม
มีปัญหาอะไรเนี่ยมันก็ยังแก้ไขได้แต่ชีวิตที่สูญเสียไป
อืม ครับ
มันก็แก้ไขไม่ได้นะครับอาจารย์อาจจะบอกว่าเออมีการเนี่ยเห็นไหมการเลือกตั้งมันมีความสูญเสียเกิดขึ้นใช่
อืม อืม
เราก็ต้องไปดูว่าไอ้ความสูญเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยมันแก้ไขได้ไหม
อืม
นะครับ
อ่า
ในการรับสมัครเนี่ย เขาก็สามารถที่จะมีหลายๆวิธีได้ผมไม่เอากฎหมายมาเถียงอาจารย์แล้วกันเดี๋ยวอาจารย์จะบอกเอาก็ว่ากันไป
อ่าอ่า อ่า
ในความคิดของผมนะครับ
อ่า
มันทำได้
อืมหมายถึงว่าตอนนี้เนี่ยอาจารย์สุริยะกำลังบอกมันชัตดาวน์และตอนนี้กำลังเหมือนกับอำนาจรัฐล้มเหลวในการที่จะปกครองเพราะว่าเกิดปรากฏการณ์อย่างนี้ต้องแก้ตรงนี้ก่อนด้วยรัฐศาสตร์เมื่อสักครู่อาจารย์บอกอาจารย์เอกชัยเห็นยังไง
นะครับ ก็เนี่ยเขาก็กำลังแก้ด้วยรัฐศาสตร์อยู่ถ้าเขาใช้ถ้าเขาใช้กฎหมายบังคับผมว่าโอ้โหป่านนี้เละกว่านี้นะฮะ
ซึ่งอาจารย์เอกชัยบอกว่าก็ต้องเดินอย่างเงี้ย
เพราะว่าเพราะว่าถ้าเดินทางอื่นเนี่ยแล้วประชาชนสูญเสียล้มตายมากกว่านี้เนี่ย
ก็คือ อ่า
ผมก็ไม่เอานะ
อ่าอาจารย์เอกชัยเห็นยังไงคืออาจารย์วิธานบอกว่ากำลังเดินไปสู่จุดนั้นก็คือคุณสุเทพอาจจะได้รัฐาธิปัตย์
ก็ผมว่าในขณะนี้เนี่ยคนสนับสนุนเยอะขึ้นนะครับแล้วว่าอย่างน้อยๆก็
อาจจะได้
มีบทบาทในการกำหนดทิศทางทางการเมืองไปแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็เริ่มมีข้าราชการเข้ามานะครับแต่ผมก็ยังรู้สึกว่าความเป็นจริงนะครับมันยังไม่เคยเกิดขึ้นอันนี้อันนี้ต้องต้องยอมรับนะครับว่าเรานักรัฐศาสตร์นี่ก็ยังเฝ้าดูปรากฏการณ์เหล่านี้แล้วก็คิดว่า
อืม อืม
มันไม่ง่ายมันไม่ง่ายอาจารย์ชัยยุทธก็เพิ่งออกมาพูด
อ่า อ่า
นะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วพอถึงจริงๆก็ต้องกลับไปกฎหมายอยู่ดี
อ่า
นะครับ
แต่ว่าถ้าเป็นรัฐาธิปัตย์ออกกฎหมายไงก็ได้นะอาจารย์
แน่นอนแต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วนะในทางปฏิบัตินะฮะในทางทฤษฎีอาจจะได้ในทางปฏิบัติคุณต่อยุทธเคยเห็นไหมฮะว่าคนคนเดียวทำได้ทุกอย่างแม้แต่ในระบบคอมมิวนิสต์ยังทำไม่ได้เลย
อ่า อืมอืม
สภาประชาชนของของจีนยังต้องฟังคนมากมายมหาศาลนะครับมันมีกติกาทางการเมืองของมันอยู่
อ่า
นะครับมันมีกฎหมายที่ไปกำหนดของมันอยู่นะครับคุณสุเทพคนเดียวเนี่ย
ครับ อืม
เขาจะเป็นต้องคุยกับใครบ้าง
อืม
ที่ที่ที่เราคุยกันเมื่อวันก่อนนะคุณสุเทพเดิมที่เป็นอดีตรองนายกนั่นกลุ่มหนึ่งนะฮะ
อืม ทุกวันนี้เป็นกำนันแล้วอ่า
นะครับ ทุกวันนี้เนี่ยมีสองสุเทพใหม่คือกำนันกับกลุ่มหลากหลายสีทางการเมืองและกำนันกับคนรุ่นใหม่
อืม อืม อ่า
มีมีสองกำนันด้วยซ้ำไป
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องเจรจาต่อรองกัน
อ่า อ่า อาจารย์เอกชัยมองไงที่อาจจะนำไปสู่รัฐาธิปัตย์ของคุณสุเทพแต่ว่าหมายถึงว่ามีกลุ่มก้อนของคน
ครับ
ที่ทำงานเป็นรัฐาธิปัตย์เลยมันเป็นไปได้ไหม
คือคือรัฐาธิปัตย์ที่ได้มาได้อำนาจมาโดยมิชอบตามกฎหมายไม่ว่าจะเป็นของคุณสุเทพหรือการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ย
อืม อืม
ในฐานะนักกฎหมายเรารับไม่ได้จริงๆเพราะว่าในระบอบนิติรัฐเนี่ยอำนาจในการออกกฎหมายนั้นต้องมาจากเสียงส่วนใหญ่ของประชาชน
อืม อืม
ที่เขายินยอมพร้อมใจกัน
อืม
นะครับแล้วการวัดเสียงส่วนใหญ่นั้นเนี่ยภายใต้สังคมโลกเนี่ยเขาก็วัดกันที่การเลือกตั้ง
อืม
ผมก็พูดได้แค่นี้
ฮะคือยังไงก็ต้องเลือกตั้ง
ครับ
ทันทีตามกำหนดกฎเกณฑ์ที่กำหนดเอาไว้
ตามตามตามที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ
อ่าจะไปปฏิรูปเกิดอะไรยังไงก่อนอย่างที่คุณสุเทพต้องการเนี่ยเป็นไปไม่ได้อาจารย์คิดว่าอย่างนั้น
คือแม้วันนี้คุณสุเทพบอกปฏิรูปปฏิรูปเนี่ยสุดท้ายก็ต้องออกกฎหมายใช่ไหมครับ
อืม
แล้วท่านเอาผู้แทนที่ไหน
อืม
ท่านไปถามมวลมหาประชาชนที่ไหน
อืม
ท่านท่านจะวัดตรงนั้นได้อย่างไร
อืม
เอาเอาแบบเป็นธรรมเป็นธรรมนะครับ
ครับ
เนี่ยอันนี้คือเราต้องเห็นคนเท่ากัน
อืม
ทุกคนเนี่ยเราจะมีวิธีวัดอย่างไร
อ่า ทางนี้พยายามจะบอกว่าต้องเห็นคนเท่ากันคนที่ออกมาชุมนุมเคารพ
ครับ
เคารพครับ
แต่คนที่ไม่ได้ออกมาทั่วทั้งประเทศ
ครับ
ก็ต้องเคารพเหมือนกัน
ครับ
แล้วผมไปเดาไม่ได้อะ
อ่า
ผมไปเดาไม่ได้ว่าเขาจะเอายังไงอะ
ต้องเห็นคนเท่ากันไม่ได้ให้ความสำคัญแต่เฉพาะคนที่ออกมาแต่ต้องคำนึงถึงคนอื่นๆอาจารย์ปณิธาน
ครับ ครับอันนั้นก็จริงครับแต่ว่ามันมีหลักทางวิทยาศาสตร์อยู่ในเรื่องนี้นะครับแต่ว่าก่อนจะไปตรงนั้นเนี่ยคุยเรื่องเลือกตั้งนิดหนึ่งนะครับบังคลาเทศเป็นตัวอย่างหนึ่งที่เตือนให้เราเห็นว่าพอเกิดวิกฤตการณ์เข้าไปสู่การเลือกตั้งมันไม่ได้ตอบคำถามมีคนตายมากขึ้นด้วยซ้ำ
อืม อ่า ครับ อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่ง
อืม
กัมพูชาผมไปสังเกตการการเลือกตั้งมาสหประชาชาติเข้าไปร่วมนะครับจัดการเลือกตั้งออกมาแล้วก็ไม่ดี
อืม อืม
ตอนนี้ก็มีปัญหาเยอะ
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นอีกอีกหนึ่งประเด็นนะครับว่าการจัดการเลือกตั้งเนี่ยไม่ต้องพูดถึงภาคใต้แล้วพูดบ่อยแล้วนะครับเพราะเพราะว่าทั้งหมดเหล่านี้มันเห็นว่ากติกาเนี่ยมันต้องมีการปรับเปลี่ยนให้ดีขึ้นแล้วก็เพื่อที่จะไปตอบสนองต่อคนทั้งหมด
อืมอืม ครับ เออ อืม
มีคนมาลง คะแนนเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คราวที่แล้วนะครับถือว่าสูง
อืมครับ อืม
นะครับแล้วคนเหล่านี้เนี่ย
ใช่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 ครับ
คนเหล่านี้เนี่ยต้องการความเป็นธรรมนะครับแต่แต่ว่าเขาไม่ได้ความเป็นธรรมก็เขาบอกเลยนะฮะเขาบอกเราเราทำการสำรวจมันมีหลักวิทยาศาสตร์อยู่เราสำรวจนะครับความเห็นประชาชนเสมอนะครับในทางการเมืองเราตามตลอดพฤติกรรมการพฤติกรรมการลงคะแนนของคนเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์เดาได้เลยครับว่าเขาจะลงยังไงนะครับมีเงื่อนไขอะไรบ้างเนี่ยเราพอรู้เลยว่าถ้าลงในเงื่อนไขแบบนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะไม่ได้คำตอบที่ดี
อืม ครับ อืม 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 ครับ อืม
ในเรื่องการยุติธรรมเป็นธรรมชีวิตที่เป็นอยู่ที่ดีกว่าเพราะสภามันไม่ได้ออกแบบมาให้ทำอย่างนั้นเท่าไหร่
อืมอ่า
ครับก็ต้องมีการปฏิรูปการเมืองนะครับ
อาจารย์ อ่าอาจารย์เอกชัยฮะคือเลือกตั้งในระบบปัจจุบัน
ครับ
มันยังมีปัญหาอยู่ผมฟังสรุปว่าอย่างนั้นเยอะมาก
เยอะ ครับ
จนกระทั่งต้องปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง
คนส่วนใหญ่คิดอย่างนั้น
อ่าคนส่วนใหญ่คิดอย่างนั้นด้วยอ่ะ
นะครับ ที่ที่ที่ตามการเมืองที่รู้เรื่องการเมืองแต่คนธรรมดาทั่วไปเขาอาจจะบอกว่าเขาไม่ค่อยเกี่ยวข้องแต่จริงๆในระบอบประชาธิปไตยทุกคนต้องตามการเมืองทุกคนต้องรู้ทุกคนต้องมีประเด็นแต่ในความเป็นจริงเนี่ยบางคนก็บอกว่าเขาทำหากินดีกว่าเขาไม่อยากยุ่งการเมือง
อ่าเพราะฉะนั้นกำลังบอกว่าคนที่ตามการเมืองจะเห็นตรงกันว่าต้องปฏิรูปกติกา ก่อนที่จะไปเลือกตั้งจะมีคนจำนวนหนึ่งไม่ได้ตามการเมืองอาจจะเห็นอย่างอาจารย์เอกชัยแต่เราต้องดูคนที่ตามการเมืองถูกไหมฮะ
เป็นหลักในในช่วงนี้นะครับแล้วก็แล้วก็นำความคิดเหล่านี้ไปอธิบายให้กับคนที่ไม่ได้ตามให้เขาเข้าใจและให้เขาตัดสินใจเองว่าเขาจะเอาอยัางไง
อ่ะค่อยเอาความคิดเหล่านี้ไปอธิบายเชิญนะ
ก็ก็ถ้าคนเราเท่ากันนะมันก็ต้องให้เขาตัดสินใจทุกคนนะครับ
อืม
ที่มีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนน่ะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงมันก็เหมือนเราก็พูดวนไปวนมา
อาจารย์อาจารย์ปณิธานบอกว่ามีคนจำนวนมากที่ไม่ได้ตามการเมือง
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ตามการเมืองเขาจะเข้าใจเพราะฉะนั้นรอให้คนเหล่านี้ไปอธิบายกับคนเหล่านั้น
เวลาเราป่วยเนี่ยเราไปหาหมอใช่ไหมครับเราไม่ใช่หมอเราไม่รู้เราอยากจะให้หมออธิบายว่าเรามีทางเลือกอะไร
อาจารย์เอกชัยเชิญนะ
คือผมก็ย้อนกลับมาเหมือนเดิมเนี่ยแหละครับผมก็ยึดหลักของความว่าคนเท่ากัน
อืม
แล้วประการที่สองเนี่ยก็เมื่อกี้อาจารย์ก็พูด
อืม
คือกติกาเนี่ยปัจจุบันเนี้ย รัฐบาลกับกลุ่มกปปสเนี่ยยึดกติกาของคนละอัน
อ่า ครับ
รัฐบาลเนี่ยนะครับก็ยึดว่าต้องทำตามรัฐธรรมนูญเพราะกฎหมายบังคับ
อืม อ่า ครับ
จริงๆรัฐบาลก็อยากแก้รัฐธรรมนูญใจจะขาด
อืม
นะฮะจะแก้ก็แก้ไม่ได้
อ่ากปปส
แต่ แต่กลุ่มของกปปสเนี่ยท่านยึดอะไร
อืม
ท่านยึดกติกาอะไร
อืม
แล้วท่านบอกประชาชนของท่านมีจริงไหมมีจริง
อืม
แล้วก็อย่างที่อาจารย์ว่าแล้วเราจะไปเทสประชาชนกลุ่มเขาที่เขาไม่เห็นด้วยกับกปปสอย่างไร
อืม
ไม่ให้เขาออกมาฆ่ากัน
อืม
ใช่ไหมครับเพราะนั้นวิธีที่ดีที่สุดเนี่ยแม้กระทั่ง ประเทศไทยเราผ่านอะไรมาก็ต้องเยอะตั้งแยะเนี่ย
อืม
สุดท้ายถ้าเราเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งนะครับผมยอมรับมีปัญหาแต่เราต้องแก้ปัญหาตามกฎหมายที่เขาเขียนไว้
อืม อืม
นะครับมันเป็นกติกาสังคมมันเป็นคอนเซนแซสมันเป็นสัญญาประชาคม
อืม อืม ครับ
เราไม่สามารถบอกว่าปัจจุบันนี้เราไม่เอากติกาแล้วนะ
อืม
เเดี๋ยวพอเป็นรัฐบาลใหม่เอาเราเอากติกาพอไม่ได้เป็นเราไม่เอากติกา
อืม
อันนั้นมันไม่ใช่แล้วล่ะครับ
อ่ะจะไม่ทัน
ครับ ครับมันมีสองประเด็นประเด็นประเด็นที่สองก่อนนะครับที่อาจารย์บอกไม่คิดแทนเขาดีแล้วครับผมผมไม่คิดว่าเขาจะฆ่ากันฮะผมผมผมคิดว่าคนไทยไม่ถึงขนาดนั้น
อืม
ไม่ได้ฝึกอาวุธไม่ได้เตรียมตัวที่พูดว่าสงครามกลางเมืองนะพวกนั้นนะอันตรายคนพูดอันตรายเพราะว่าชาวบ้านเขาไม่ได้คิดจะฆ่ากันไปไปฟังคุยกันก่อนแต่เขาไม่พอใจเขาโกรธกันใช่
อืม อืม อืม
แต่ท่านจับอาวุธไปฝึกในป่าออกมาฆ่ากันเนี่ยผมว่าแต่คนชุดดำใช่ที่อาจารย์พูดที่ติดอาวุธไปฆ่าคนอื่นอันนั้นต้องจับนะครับแล้ววันนี้จับได้ได้หลายหลายคน
อ่า อ่า
นะครับอันนั้นประเด็นหนึ่งนะครับ
ฮะ
อีกประเด็นหนึ่งเวลาพูดว่าคนเท่ากันเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดก็ต้องถามก่อนว่าเท่ากันเรื่องอะไรเรื่องกฎหมายใช่
อืม
ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน
ครับ
นะครับสูงต่ำดำขาวผมตัวเล็กกว่าคุณสรยุทธ์นะครับเพราะฉะนั้นไม่เท่ากันแน่นะครับและแต่ว่าผมเนี่ยเท่ากันทางสิทธิทางการเมืองอันนี้ผมเข้าใจว่าอาจารย์หมายความว่าอย่างนั้น
อ่า เออ หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงไง
อ่าหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียง
เออ
เจ้าตำรับเขาไม่มีใครปฏิเสธในเมืองไทยแม้แต่คนกปปสอย่างเช่นท่านอาจารย์สมบัติก็บอกว่าเขาก็หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงทีนี้เวลาพูดไปพูดมาเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่ากปปสไม่ใช่หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงพวกนี้ใช่ผมว่าไม่ใช่นะ
อืม อืม อ่า อ่า อืม
ผมว่าบางคนละประเด็นแล้ว
อ่าแล้วประเด็นของอาจารย์คือ
ประเด็นของผมก็คือว่า ต้องทำให้ระบบเลือกตั้งเนี่ยมันมีทั้งทางตรงก็คือว่า popular vote
อืม
ใครหน้าตาดีใครมีสตังค์ใครมีเสียงดีก็คะแนนนิยมสูงก็ไม่ว่ากันไม่เป็นไรแต่อีกระบบหนึ่งก็คือต้องมีการกลั่นกรอง
อืมอืม อืม อืมอืม อืม
นะครับต้องมีตัวแทนที่เหมาะสม
อืม
ในแง่ของอาชีพสื่อมวลชนก็ต้องมีตัวแทนนะครับพวกผมก็มีตัวแทน
ครับ อืม อืม
ชาวบ้านก็มีชาวนาเนี่ยตัวแทนในระบบเนี่ยมีไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
ที่อยู่ในระบบการเมืองนะครับอย่างนี้ไม่ไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่
ครับ อ่า
สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเป็นชาวบ้าน
อันนี้ยกเป็นตัวอย่าง
เลือกกันทีไรชาวนาไม่ไม่ได้เป็นสสเนี่ยแล้วใครจะดูแลเขา
อืม อืม
อันนี้คือปัญหานะครับในยุโรปเนี่ยเพิ่งคุยกับนะครับทางยุโรปเขาบอกว่าเขามีสัดส่วนในการเลือกที่สลับซับซ้อนกว่าเราเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าเอ๊ะน่าจะไปดูเหมือนกันนะเพื่อที่จะแก้ปัญหาแต่เราไม่ได้บอกนะครับว่ามันจะต้องเป็นยังไงให้เขาไปคุยกันเองดีกว่าคน
อ่า อ่า อืม อ่าเพราะฉะนั้นสิทธิการเมืองอาจารย์ปณิธานยืนยันก็เท่ากัน
เท่ากันครับ
เพียงแต่ว่าอาจจะมีระบบเลือกตั้งเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นต้นว่าระบบที่เป็น popular vote แบบปัจจุบัน
ครับ ครับ
บวกกับเรื่องตัวแทนอาชีพ
ใช่ครับระบบสัดส่วนระบบเลือกตั้งที่ถ่วงน้ำหนักอะไรเขาใช้กันทั่วไปในยุโรป
ยกตัวอย่าง อาเชิญอาจารย์อีกนะ
ไม่เถียงเลย
เออ
ไม่เถียงเลยเห็นด้วยหมด
เออ
แต่วิธีการที่เรียกร้องมันผิด
อืม
คุณไป บังคับขู่เข็นเขาคุณไปปิดสถานที่ราชการ
อืม
คุณไปอะไรต่างๆเนี่ยมันผิดวิธีการแต่สาระเนี่ยถูกเราก็มาช่วยกันสิครับรณรงค์ส่งคนมาคุยกันคุยกับผมคุยกับใครก็ได้คือเราเป็นประชาชนเท่ากันเป็นคนเท่ากันผมก็คุยกับอาจารย์ได้เราก็คุยกันแล้วเราจะทำยังไงแต่ว่ากติกาคืออะไรล่ะ
อืม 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 อืม
เราจะเอาไหมกติกานี้เรายังใช้อยู่หรือเปล่า
อ่า
รัฐธรรมนูญนี้เราใช้ไหม
อืม
คือไม่ใช่บอกว่า ปัจจุบันนี้ไม่เอาแล้วนะรัฐธรรมนูญนี้ไม่เอากติกานี้ปฏิรูปก่อน
อืม อืม ครับ
แล้วมันเปิดโอกาสให้ปฏิรูปไหม
อืม
ใช่ไหมครับ ถ้ามีการเลือกตั้งไปแล้วเนี่ยก็ทุกพรรคเกือบจะทุกพรรคก็รู้แล้วก็กลุ่มพลังมวลชนนี่แหละซึ่งผมก็ชื่นชมว่าผลักดันให้มีการปฏิรูปอันนี้เป็นสิ่งที่ดีก็กลับเข้ามาวิธีการที่ถูกต้องแค่นั้นเอง
อืม อ่ะ อ่ะคนละมุมกัน
ครับ
แต่ทั้งนี้ก็บอกว่าก็อันนั้นดีหมดเพียงแต่ว่าก็มาคุยกันแต่ทุกอย่างต้องเดินตามระบบหนึ่ง สอง สามตามกฎหมายปัจจุบัน
ครับผม ใช่ครับ
ไม่อย่างนั้นจะไปยึดถืออะไร
คือมันต้องมีทั้งวิธีการที่ถูกต้องชอบธรรมและสาระที่ถูกต้องชอบธรรมกปปสสาระถูกต้องแล้วไม่เถียงเลย
อ่ะ อืม อืม
นะครับขอให้วิธีการถูกต้องอีกหน่อย
อ่ะทีนี้ผมถามปิดท้ายนะฮะเมื่อสักครู่อาจารย์พูดถึงเรื่องการเลือกตั้งอาจารย์ปณิธานบอกมันไม่มีทางหรอกที่จะมาถึงขนาดฆ่ากัน มันไม่มีทางถ้าไม่มีคนปลุก
ถ้าไม่ไปไกลกว่านี้นะครับแต่ถ้าไปไกลกว่านี้อีกหลายๆปีอีกหลายๆเดือนเนี่ยมันไม่แน่ถ้าไม่ถ้าไม่มีคนไปปลุกมันก็จะช่วยได้เยอะ
อ่ะอาจารย์อาจารย์เอกชัยเป็น
นะครับ
ผมผมก็ไม่ปลุกนะ
คนบอกว่า ถ้าไปยึดอำนาจของเขาโดยการคอร์รัปชันอำนาจที่ว่านี้เนี่ยสิทธิ์ของเขาไปเอาของเขาไปเนี่ย วันหนึ่งเขาจะโกรธแล้วถึงเวลาจะกลายเป็นสงครามกลางเมืองได้อาจารย์เอกชัย
ผมก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับแล้วผมก็ไม่อยากปลุก
แต่อาจารย์คิดว่าเกิดไหม
ผมคิดว่ามันมันมีความเสียหายทั้งนั้นแหละ
อืม
นะครับสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราต้องยึดกติการ่วมกัน
อืม
คือกติกาเนี่ยถ้ามันยึดร่วมกันมันเดินกันไม่ได้
อืม
นะครับปัจจุบันนี้ปัญหาคือต่างฝ่ายต่างยึดกติกาของตัวเอง
อืม
นะครับถ้าเรายึดกติการ่วมกันเราไปแข่งในกติกาที่เหมือนกันจบ
อ่ะ
ครับ
ไม่มีใครตายครับ
คือ ผมเห็นด้วยนะครับแล้วก็แต่มันมีปัญหาสองปัญหาที่
สั้นๆ
ที่สั้นๆก็คือว่าหนึ่งคือกติกานั้นนะมันมันถูกละเมิดมาเยอะทำให้ไม่มีใครไว้ใจใครอันนี้ต้องแก้ปัญหานะครับ
อ่าไว้วางใจ
นะครับไว้วางใจเพราะว่า
สอง
สองก็คือระบบ
อืม
ระบบมันไม่ค่อยทำงานต้องยอมรับว่าระบบราชการระบบการเมืองเขาถึงได้บอกว่าก่อนที่จะใช้ระบบที่ไม่ทำงานก่อนที่จะไปยึดกติกาที่เคย
อืม อืม อืม
ละเมิดกติกาหาทางออกทางการเมืองให้ดีขึ้นกว่านี้ก่อน
อาจารย์บอกเดินหน้าสองกุมภาเลือกตั้งดูบังกลาเทศ
ครับ
ฆ่ากันแล้วการเลือกตั้งก็มีปัญหาเป็นกับดักชัดเจน
กับดัก เป็นเงื่อน
คนตายเยอะแยะเผาคูหาเลือกตั้งเผาโรงเรียนจะเดินไปทำไม
นะครับ ใช่ครับ
อาจารย์เอกชัยบอกว่าการเลือกตั้งเป็นวิธีการยุติความรุนแรงที่เสียหายน้อยที่สุด
ผมผมไม่เถียงว่ามีปัญหาที่บังกลาเทศแล้วผมคิดว่าทุกคนก็รู้แล้วก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น
เออ
แล้วผมคิดว่าไม่มีใครหรอกครับไม่ว่าจะเป็นกปปสหรือรัฐบาลที่อยากให้เกิดอย่างนั้น
เออ
นะครับที่ต่างกันตรงแค่วิธีผมยังเคารพในกระบวนการที่ชอบธรรมอยู่
อืม
นะครับผมขอแค่นั้นเอง
อ่ะไม่มีเวลามากกว่านี้นะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะและนี่คือเจาะข่าวเด่นสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ครับ